อุปกรณ์ทั้งหมดที่ผมชอบนะครับก็คือนี่แหละครับ มันน่ารักดีก็คือกาต้มน้ำ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปแรกที่ผมเอาผลิตภัณฑ์ของ Kathmandu นะครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการเดินป่าแล้วก็มีเสื้อผ้าสำหรับทุกฤดูเลยนะครับ เป็น ยี่ห้อที่มีชื่อเสียงในประเทศออสเตรเลียนะครับลำดับต้นๆ โชคดีนะครับมันลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็เลย ไปซื้อมาเก็บไว้นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากอลูมิเนียมชุบแข็งนะครับ มีทั้งหมด สี่ ชิ้น น้ำหนักโดยรวมอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์แปด กิโลกรัม มาดูอีกด้านหนึ่งนะครับ สำหรับด้านนี้นะครับก็จะแสดงให้เราเห็นนะครับว่าจากการรวมร่างแบบนี้แยกร่างออกมามีอุปกรณ์อะไรบ้าง แล้วก็มีการบอกรายละเอียดนะครับ มีสองมาตราด้วยนะครับ ให้เราได้รู้จักว่ามันบรรจุน้ำได้ ปริมาณเท่าไหร่ แล้วก็มีขนาดเป็นยังไงนะครับ บอกหมดเลยนะครับ ทุกหม้อแล้วก็หม้อมีสองหม้อ แล้วก็มีกา แล้วก็มีกระทะ ฝานะครับ จะไม่มีฝาของกระทะอย่างเดียว ฝามีทั้งหมดสามชิ้นนะครับ เขาก็เขียนว่าฝาหม้อ ฝาหม้อ ฝากาต้มน้ำนะครับ กระทะไม่มีฝาแค่นั้นเอง มาดูอีกด้านหนึ่งนะครับ สำหรับด้านนี้ก็เป็นด้านที่เราจะต้องเปิดกันนะครับ มันจะมีตัวล็อกฝาอยู่ตรงนี้อยู่ ด้านนี้ก็จะมีการอธิบายเรื่องของการออกแบบลักษณะของผลิตภัณฑ์นะครับ ว่ามีลักษณะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็การดูแลรักษาควรจะดูแลรักษายังไงนะครับ อันนี้ก็ป้ายราคา ราคาก็เกือบหนึ่งร้อยแปดสิบเหรียญดอลลาร์ออสเตรเลียเลยนะครับ นี่ราคาประมาณนี้ ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็โชคดีนะครับ ก็ได้ลดเยอะร้อยนิดๆร้อยต้นๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านนี้กัน โลโก้ก็ประมาณนี้นะครับ ชื่อสินค้าสำหรับด้านนี้ก็มีแค่นี้ สีประจำตัวยี่ห้อนี้ก็เป็นสีเขียวนะครับ โลโก้ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ ถ้านึกถึงอุปกรณ์เดินป่าในราคาสูงๆหน่อยที่ออสเตรเลียก็จะนึกถึงยี่ห้อนี้นะครับ บ้านเราก็จะนึกถึงโคแมนอะไรประมาณนี้ มาดูด้านบนของกล่อง ก็จะมีที่ห้อย นี่โลโก้ของสินค้า เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวฐานกัน ฐานก็มีแค่นี้ครับผม ไม่มีอะไร ให้ดูครอบคลุมกันไปหมดเลย เราจะได้แกะกล่องกัน นี่ที่แกะก็แค่ดึงนะครับ ดึงมาอย่างนี้แล้วก็เปิดฝาขึ้นมา ก็จะมาประมาณนี้นะครับผม ก็มีถุงห่อให้ด้วยนะครับ ข้างในก็หมดแล้วครับ ไม่มีอะไรแค่นี้เอง เดี๋ยวแกะออกจากถุงให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมกันก่อนนะครับ ก่อนที่ผมจะ แยกชิ้นให้ดูแต่ละชิ้นกัน นี่ก็เป็นซิลิโคนนะครับ ครอบไว้นะครับ ทั้งบนแล้วก็ล่างของชุดอุปกรณ์ มันก็จะมาแนบตัวนี้ไม่ให้มือจับมัน หลุดออกนะครับ ไปกระทบกับ สิ่งอื่นที่อยู่ใน สมมุติว่าเราพกใส่ในกระเป๋านะครับ มันก็จะได้ไม่ไปเกี่ยว ชาวบ้านเขา ก็ประมาณ ด้านฐาน ก็จะมีเสียงดังก้องแก้งข้างใน เวลาเก็บผมน่าจะหากระดาษมา จัดการกับเสียงที่ดังอยู่ข้างในแล้วล่ะ เดี๋ยวเรามาแกะดูแต่ละชิ้นกันนะครับ เวลาดึงนะครับ ดึงง่ายสุดนะครับ ก็คือดึงมาทางนี้ครับผม เพราะว่า มันเป็นปลายของด้ามจับของหม้อแล้วก็กระทะนะครับ เนี่ยดึงมา ผมติดที่กล้องผมจะดึงยากหน่อยนะครับ อืม นี่ก็คือสายรัด เวลาเก็บอย่าลืมนะครับ เก็บแบบ ในรูปนี้เลยนะครับ ฝานอกของหม้อตัวที่ใหญ่สุดนะครับ ก็ประมาณนี้ ข้างในตัวนี้เป็นซิลิโคนนะครับ สีเขียวๆตรงนี้ เป็นยางซิลิโคน นี่คือ ฝาหม้อชิ้นที่หนึ่ง แล้วก็คือฝาหม้อเล็กขนาดเล็กลงมา ประมาณนี้ อันนี้ฝากาต้มน้ำนะครับ ก็จะมีรูระบายให้ด้วย อุปกรณ์ทั้งหมดที่ผมชอบนะครับ ก็คือนี่แหละครับ มันน่ารักดีก็คือกาต้มน้ำ ครับ กาต้มน้ำ มันก็จะมีที่ล็อกของด้ามจับนะครับเนี่ยยกขึ้นปุ๊บนี่ที่ล็อก มาอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ แล้วก็เก็บด้านนี้ก็ได้ ก็จะมีที่ล็อกเหมือนกัน ได้ทั้งสองด้านเลย ตรงด้ามจับเป็นซิลิโคนป้องกันความร้อนนะครับ ตัวนี้สีเขียว นี่คือลักษณะของ กา เป็นอลูมิเนียมชุบแข็งครับผม ด้านล่างก็จะมีชื่อของผลิตภัณฑ์โลโก้ผลิตภัณฑ์ ก็ทำมาจาก ประเทศจีนนะครับ ใช้มือล้างอย่างเดียว ไปดูหม้ออื่นกันบ้าง มาดูหม้อเล็กนะครับที่อยู่ในสุด อันนี้ก็เป็นรอยต่อ มายังที่ด้ามจับด้ามจับก็จะมีซิลิโคนนะครับ ป้องกันความร้อนให้เราได้ด้วยนะครับ แล้วก็ กดมาให้มันไขว้กันอย่างนี้ เวลาใช้งานจะได้กระชับมือ อันนี้ก็คือภาพรวม ของหม้อเล็ก ก็มีที่วัดปริมาณของ ของเหลวที่เราจะใช้งานนะครับ ความจุอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับสูงสุดในการเอาหม้อนี้ไป ตวง ปริมาณสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ลิตรก็มีขีดบอก ส่วนด้าน ฐานนะครับก็จะมีโลโก้ของสินค้า แล้วก็ให้ใช้ล้างมืออย่างเดียวนะครับเขาเขียนบอกเตือนไว้อยู่ ที่ก้นหม้อนะครับหรือฐานหม้อ เดี๋ยวเราไปดูหม้อใหญ่กันนะครับ เก็บได้นะครับได้ ปิดฝาหม้อ ก็ประมาณนี้ เวลาเก็บผมน่าจะหาอะไรบางๆมาลองไว้ นะครับระหว่าง ระหว่างหม้ออย่างเงี้ยครับ นะครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวเก็บ ตัวกาต้มน้ำกระดาษยัดเสียงก้องแก้งก่อนที่เราจะแกะยังจำได้นะครับนำมาจากฝากาต้มน้ำ มาดูที่หม้อใหญ่กันนะครับ นี่คือการเชื่อมต่อ ระหว่างด้ามจับกับตัวหม้อ ก็ทำเหมือนกันนั่นแหละครับ ไขว้นิดนึงนะครับ จะได้จับกระชับมากขึ้น ด้านก้นหม้อหรือฐานหม้อก็ มีบอกเหมือนกันนะครับ ล้างมืออย่างเดียว มีตัวบ่งบอกปริมาณ ด้วย หม้อนี้ก็ สองลิตรนะครับถ้าเราจะเอาไปตวงพวกของเหลวหรือมากกว่าก็ได้นะครับแต่ถ้าใช้ประกอบอาหารก็น่าอยู่อยู่ประมาณขีดตามนี้นะครับเวลาน้ำเดือด เผื่อคนเอาไปใช้กับพวกไฟที่มันเป็นไฟฟืนนะครับมันจะได้ไม่ มีน้ำล้นออกมาขณะที่น้ำเดือด ถึงแม้มันจะมีฝาก็ตามนะครับเนี่ย มีฝา ฝานี้อาจจะเป็นรอยนะครับเพราะว่ามันเป็นกล่องที่ ตั้งโชว์กล่องสุดท้ายอาจจะมีคนมาแกะดู แล้วก็อาจจะทำตกแต่ก็ไม่เป็นไร ยังไงเอาไปใช้งานเดี๋ยวก็เกิดรอยอยู่ดีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ กระทะกัน รอยต่อระหว่างกระทะกับด้ามก็เหมือนกับหม้อเลยนะครับ มีที่เชื่อมต่อเหมือนกันลักษณะการเชื่อมต่อเหมือนกัน ก็อย่าลืมไขว้ ถือกระชับมือนะครับ เป็นอุปกรณ์ ที่ ป้องกันความร้อนให้กับเราเป็นซิลิโคนป้องกันความร้อน อันนี้ก็เขียนเหมือนกันว่า ล้างมืออย่างเดียวฝรั่งมันชอบใช้เครื่องล้างจานนะครับ ยัดเข้าไปที่เครื่องล้างจานกันอันนี้เขาก็ให้เราใช้ ล้างมือ หน้าของเทฟลอนเลยนะครับกระทะตัวนี้ เวลาเก็บผมต้องหาผ้ามาลองแล้วละ กลัวครับ กลัวมันลอก ป้องกันไว้ดีกว่าแก้นะครับ เนื้อเทฟลอนก็ประมาณนี้ โอเคนะครับเดี๋ยว คอยติดตามกันนะครับผมก็จะใช้อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ไป พักแรมแล้วก็จะถ่ายคลิปมาให้เราดูว่าประกอบอาหารโดยใช้พวกนี้ อุปกรณ์สี่ตัวนี้นะครับโดยเฉพาะ เนี่ยกาต้มน้ำผมชอบมากเลย กาต้มน้ำตัวนี้ คือมีโครงการว่าจะ ถ้ามีเวลาว่างก็จะไปทำอาหารเช้านะครับทำคลิปทำอาหารเช้าชงกาแฟ นะครับทำอาหารเช้าให้ทุกคนดูดูวิวต่างๆไปด้วยนะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตาม ก็อย่าลืมเก็บเหมือนกับในกล่องนะครับ ถุงที่ใส่ก็จะมี ยี่ห้อของเขาด้วยนะครับเป็นตาข่ายประมาณนี้นะครับ เราจะเก็บ ก็ประมาณนี้ ที่รูด นะครับ เป็น สปริงนะครับ ก็จะรูดง่ายหน่อยเก็บง่ายหน่อย ผมก็ใช้ผ้านี่แหละครับ รองตัวกระทะก่อนใช้หม้อ ยัดเข้าไปนะครับเพื่อป้องกัน ใน ตัวเทฟลอนลอกนะครับป้องกันไว้ก่อนนะครับ ก็ใช้อย่างนี้เลยแล้วก็เอาใช้ผ้าอย่างนี้นะครับยัดเข้าไปข้างในไม่มีเสียงนะครับฝาหม้อไม่มีเสียงอะไรเลย ก็เก็บประมาณนี้นะครับ